สวัสดีครับ สวัสดี แฟนๆช่อง รถไถสายหวานครับ มื้อนี้บ่าวกี้ชี้เป้าพามาเบิ่ง แปลงกลางนะครับข้าวโพดแปลงกลาง อายุประมาณ เจ็ดสิบมื้อนะครับ คลิปก่อนนั่นเป็นไพโอเนียนะครับ เจ็ดสามห้าแปดหรือหยังสักอย่างนะครับเลขหลังนี่บ่แน่ใจ จำได้แต่ไพโอเนียด้านพุ้นนะครับงดน้ำแล้วเริ่มเหลืองแล้ว ตัวนี้แปลงกลางนี่ บ่แน่ใจว่าพันธุ์อิหยังนะครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งในคอมเมนต์นะครับเบิ่งว่าต้นบ่สูงครับ แต่ที่เห็นเห็นคือ ฝักสิใหญ่แน่เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ มันสิมีแปลง จั่งซี้นะครับมันสิมีแปลงลุ่มนั่นไพโอเนีย แปลงนี้ก็ อีกพันธุ์หนึ่ง แล้วแปลงด้านบนพุ่นเป็น เจ็ดแปดเก้านะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งโต๊ะแปลงกลางนี่นะครับ เดี๋ยวผมจังสิใส่ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ว่ามันเป็นพันธุ์อิหยัง ต้นบ่ใหญ่แรงแต่ว่า ฝัก ฝัก สิตึงๆแน่นะครับต้นบ่สูงเดะต้นประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบครับต้นงามๆหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ว่าฝัก ฝักสิตึงๆแน่ เนี่ย แต่ใบเขียวๆด้านนี้เป็นด้านสุดของน้ำนะครับ น้ำสิเริ่มมาแต่พูนพู้น ต้นไม้ต้นต้นกลางนะครับ ประมาณนั้นนะครับเริ่มจากหัน ยาวมาทางนี้เป็นทางปลายน้ำนะครับอาจจะมีต้นน้อยต้นบ่สมบูรณ์แน่ อ่าพันธุ์หยังเดี๋ยวจังสิเอาลงในคอมเมนต์นะครับ เป็นพันธุ์ที่บ่สูงแรง พันธุ์สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ต้นงามๆนี่หนึ่งร้อยแปดสิบบ่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบแต่ว่าฝัก ฝักสิตึงแหน่นะครับ เฮาอยู่ทาง เฮาอยู่ทางปลายน้ำนะครับ อืม ก็เป็น เอ่อข้าวโพด ข้าวโพดหลังนานะครับ เอาข้าวออกแล้ว นะครับเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ไถปลูกข้าวโพด นะครับ อาจสิเป็นพันธุ์นี้ครับพันธุ์เนี่ย ใบใหญ่เขียว แล้วก็บ่สูงแรง ความสูงบ่สูงแรงครับบ่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบโดยเฉลี่ย ฝักใหญ่บาดอ่า อาจสิถืกกับดินตัวนี้นะครับ ขอให้ฟักใหญ่ฟัก สมบูรณ์ก็เป็นพ่อนะครับ เพราะว่าลำต้นก็ เฮาบ่ได้ใส่นะครับ ถือว่า บ่ต้องสูงแห้งแบบนี้แล้วก็ฟักดีแบบนี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวสิไปถามผู้เฒ่าว่ามันพันธุ์หยังนะครับอ่ะเหมาะกับ มันสิเป็นดินทรายบ่กับบ่ทรายนะครับบ่ทราย เป็นดินเหนียวจักหน่อย นะครับ ทราบมาว่ากะ ข้าวโพดนี่ก็สิมักขี้ดินทรายแห้งนะครับ อาจจะเป็นเหนียว หรือล้วนปนทรายประมาณนี้ครับตรงนี้ แต่ว่า ถือว่าได้ ได้ผลดีครับตัวนี้ จักแม่นขาดหยังแล้วนี่ขาดน้ำหรือขาดหยังครับ จักพันหยังอีกนะครับ บ่ขึ้นนะครับ ลองแล้ว พื้นฐานก็คือได้ซ้ำกันนะครับออกโตมาซ้ำกันก็คือ มี ขี้ไก่มียูเรียให้น้ำกันนะครับตอนปลูก ให้ท่อกันแต่ว่า ตัวนี้บ่เกิดอาจจะเป็น ขาดน้ำน้ำครับ น้ำบ่มีระบบน้ำคือหมู่ตัวนี้นะครับน้ำบ่พอก็เลย ปล่อยไปเลย ตัวนี้ น้ำ น้ำจำกัดครับตัวนี้แต่ว่าก็พอดี นะครับฟักพอดี แต่ว่าอีกจักหน่อยก็น่าสิได้ งดให้น้ำแล้วครับ ตัวนี้ ฟัก เริ่มมุกแล้วเริ่มใหญ่นะครับอวบแล้ว พันธุ์นี้ก็อยู่นี่แหละครับ พันธุ์นี้ก็อยู่ประมาณ สองไร่ น่าสิถึงครับนี่ตรงนี้ เวิงนี้นะครับ ตัวไฟตัวพุ่นก็ประมาณ สองไร่คือกันนะครับตัวไพโอเนีย ก็มีทั้ง เนื่องจากเป็นปีที่แรกนะครับ ปีที่แรกก็บ่ฮู้ว่า มักดินแบบใดหรือว่าสิเอาน้ำมาหยังส่ำใดนะครับ อ่าก็กำลังลองอยู่นะครับ ของหมู่เพิ่นปลูกอยู่ทางพุ่นเพิ่นฮู้วิธีมานะครับพุ่นยังให้น้ำอยู่ตอนนี้ ไกลประมาณ ห้าร้อยเมตรครับทางพุ่น ในกล้องอาจสิบ่เห็นนะครับเป็นหน้าเพิ่นให้น้ำสปริงเกอร์แบบสูงนะครับ ยังให้น้ำกันอยู่ แดดร้อนๆ เพิ่นสิฮู้วิธีนะครับเครื่องมืออาจสิพร้อมแล้วทางพุ่น นะครับงามเป็นตาหน่าย นะครับมันเพียงกันมันเบิ่งแล้วมันงาม นะครับตัวนี้ยังหาวิธีอยู่ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิตัดไว้ แปลงกลางนี่ตัดไว้เพียงเท่านี้ครับ แปลงกลางสิมุกมุกกมูเนี่ยสิเพียงกัน นะครับเนื่องจากได้น้ำ น้ำอาจจะถึงพอดีนะครับ แปลงกลางที่สูงบ่แห้งแต่ว่า ฝักที่ใหญ่แน่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณ ผู้ติดตามครบ สี่ร้อย แล้วนะครับ สี่ร้อย นิดๆแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณผู้ที่ กำลังสิกดติดตามนำนะครับ อยู่เป็นครอบครัวของรถไถสายหวานนำกันนะครับเดี๋ยวผมสิ หาข้อมูลมาเรื่อยๆนะครับ ก็สิถ่ายดูแน่เพราะว่ามันเป็นปีแรกๆครับบ่ทันรู้วิธี ตรงนี้ก็เป็นเดินครับหลังจากนี้ เทิงขึ้นไปหันก็สิงามแน่ สำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับแปลงกลางก็ขอ บ่าวกี้ชี้เป้าก็ขอลาไปกับแปลงกลางที่ ค่อนข้างดีนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสิ คลิปต่อไปอาจจะเป็นอ่าเจ็ดแปดเก้านะครับ